นี่แม่บุญถิ่นก็ทำการ
ไม่ก็ถ่ายสี่ห้าคลิปมันก็หมดแล้วตัดต่อ
ตำแจ่วเห็ดแล้วนะฮะ เมื่อกี้นะฮะ อี พี ที่แล้วเราก็ได้เห็นแล้วนะฮะ ย่างหอมย่างพริกอ่อนนะฮะ แล้วก็กระเทียมนะครับ
อืม
แล้วก็เห็ดย่างที่ป้าแตนเอามาจากกกอกนะฮะ
นี่แหละอันค่อยคันเมื่อคืนนี่
ตอนนี้ก็
นี่แหละปลาร้าเดี๋ยวขอกินนั่นเลย
ทำแจ่วนะฮะโอ้ หน้าตาน่ารับประทานมากนะฮะ
ไอ้มา
มันไม่ใส่อะไร
มาข้อ
ใส่ผงนัวหรือยัง
ยัง
อ๋อขาดไม่ได้นะฮะ
ไหนไหนดูดิ
ใส่ก่อนนู่นนู่นนู่นถุงอยู่นู่น
ก็ชิมดูก่อนแล้วก็ใส่ใส่ปลาร้าแบบ
อ่านะฮะขาดไม่ได้นะฮะ
ไม่รีรอ
ใส่กระปุกบ่
โอ้โหเดี๋ยวแม่แม่ถินติบข้าวใครนี่
ข้าวลุง
ติดข้าวของ
ของใคร
ติดข้าวของสามมน
แซลมอน
ติบเข่าไงซ้ำนี่
อืม เปิดดูสิ
เพื่อนเพิ่นสิหลังไงซ้ำไหนนี่
เพื่อนคนกับสีหลังไงก่อน
<laughs>
โอ้ยดู อันนี้ผมไม่ได้พูดแต่ไปสองแง่สี่
สี่งาม
แง่นะ
อ่า
ดูมือหนึ่ง สอง
สามฝ่ามือ
สองครึ่ง
อ่ะนะฮะ
แล้วจะใส่อะไรอีกเสือใส่ปลาร้าอยู่บ่
แค่นั้นแหละ
ป้า
ไม่ต้องใส่เนาะ
ป้าไทยบ้าน
ไม่ไม่ใส่อย่างอื่นแล้วใส่แค่ผงนัวอย่างเดียว
ผมผมขอรบกวนป้าไทยบ้านอุ้มอุ้มให้ผมหน่อยนะผมไม่ได้ใช้ป้าเด้อ
ส่วนใครจะชอบรสเค็มเขาจะเติมน้ำปลาร้าเหยาะไปทีหลังเอง
แต่ว่าผมอยากผมอยากผมอยากดูว่าระหว่าง
บ่
อ่ะเดี๋ยวพี่เสือชิมหน่อยนะฮะ
ระหว่างกระติบข้าวกับอันนี้มัน
ชิมหน่อย เดี๋ยวมันจะเผ็ดบ่
มันใหญ่ขนาด
ใหญ่เท่าตัวป้าบ้าน
ตัวเลย
เมื่อกี้ใส่พริก
เลย
เอฟซีเคยเห็นไหมติบข้าวใหญ่
กี่เม็ด
ใส่เยอะใส่หมดปิ้งเลยปิ้งนั้นหมด
ใส่หมดปิ้งเลยอ่ะสองปิ้งใช่ไหม
กินทั้งหมู่บ้านเลยไหม
อืม
อืม
คน
ไม่รู้ก็
เราเนี่ย ไม่หมดอ่ะ
มันจาง
กินยังไงจะหมด เนาะ
จาง
จางนิดนึง
ข้าว
ใส่เกลือบ่
ใส่เกลือ
ข้าวสวยด้วยนะนี่
นะ
คือน้ำปลาร้าเราจะไม่ใส่เพราะว่าอะไรถ้าเราใส่ก่อนอ่ะ
ข้าวสวยสวย
ถ้ากินไม่หมดมันจะ
เท่านี้เนาะ เท่านี้เนาะเสือเนาะ
บูดไวนะครับ
ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ
อันนี้ตำเมี่ยงใช่ไหม
ตำเห็ดเห็ดไข่ป้าแตนเอามานะ
เห็ดไข่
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 แต่ไม่มาเห็ดไข่
เห็ดไข่ก็คือเห็ดไข่
พอแล้วบ่เสือ
พอแล้ว
เสือว่ามันอร่อยอยู่บ่
เดี๋ยวชิมอีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าปลาไอไอเห็ดมัน
<laughs> ต้องชิมสองรอบเนาะ
เหลือต้องใส่น้ำปลาแดกเปล่า
ไม่ได้ใส่อะไรเลยเสือไม่ให้ใส่
น้ำปลาแดกก็ใส่ตอนท้ายเขาไม่ใส่ในนี้
เหรอ
อืม
ไม่รู้อ่ะไม่กิน
มันเผ็ดบ่
ขอลาแล้วปลาแดก
เมื่อคืนกินอะไรขึ้นพุ่น
มันยังเผ็ดอยู่เนาะ
ยังเผ็ดอยู่
ฮะ
เมื่อคืนกินอะไรเห
ปลาแดก
อีกนิดนึง
รอ
ปลาแดก
แล้วปลาไอ้นี่ใส่อีกบ่
นี่นี่นี่ นี่กระปุก
อันไหน
ผงนัว
ตัวฝาสีชมพู
เหรอ
ก็ไม่ไม่รู้ว่าแม่บุญทินใส่ผงนัวเยอะขนาดไหนเมื่อกี้อ่ะ
ใส่แล้วแต่ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
ใส่มาเยอะเท่าไหร่ก็เติมอีก
เติมสักน้อยเนาะ
อืม
เพราะว่าผงนัวมัน
ลดเผ็ด อ่าช่วยเพิ่ม
ชูรสซองบักใหญ่ใช้สองวันจะหมด
ช่วยลดเผ็ดนะฮะ
ตำส้มตำเขาใส่เยอะ
เนี่ย
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
หัวมันหลุดหมดแล้ว
เมื่อกี้ในเกาอะไร
<laughs>
หัวคน
ป้าไทย ดูดูปลาร้าขวดนี้เนี่ย
อันนี้น่าจะพอดีแล้วนะฮะชิมสองรอบพอนะไม่ต้องชิมรอบสามแล้วนะฮะ
ปลาร้าขวดนี้เนี่ยโอ้โหเอฟ ซี
เพราะว่าอันใส่หอมมันจะเป็นแบบนี้แหละถ้าใส่หอมแบบ
จะให้ดูนั้นเป็นปลากีเดิดนะ นี่นี่ปลากีเดิด
นี้นะ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับไม่มีสาระหรอก
อืมหน้าตาสวยงามนะฮะ
อ่ะ
ขำๆ
ปลาร้า
อันนี้คือปลากีเดิดนี่ไงกีเดิด
อืม
กินปุ๊บนี่ตุ่มขึ้นปั๊บเลยอ่ะ โอ้โห
เพราะว่าอะไร
เพราะว่า มันคัน
เป็นได้เบิดคนเฮาบัด
คันแล้ว นุไม่คันบ่ ไม่คัน
ลุงจิมแพ้ปลาร้า
ขอมาขอ
อือหือ
ไม่ได้ ผม
บานุกินหมักคอนะฮะเยี่ยมแจ่ว
ผมไม่ได้อะไรนะเขาเรียกว่า
อืมกิน
ปลาร้าอือหือ
ไม่ได้อวยนะไอ้ที่ปกติผมก็กินเป็นประจำนะแต่เมื่อคืนนี่คือท้องมันว่าง
แล้วป้าแตนจะกินเลยบ่เสือ
แล้วเอาข้าวเหนียวไปจ้ำแบบจ้ำเลยอ่ะ
กินดิ กินเลยบ่
กินตักเลยเดี๋ยวผมจะกลับไป
เดี๋ยวเขาจะไปกกอกเรื่องกินก่อน
โอ้เขาจะไปไหนนะ
นี่นะครับ
กรอบ
เอาแม่ประทินบังกล้องเจ้าของไหมหันข้าง
แสบได้ประกอบ
นั่นแหละ
เอ
เอามาสักจานเสือ
อ
อือหือ
โอ้โห
มาอีก
ไม่อยากจะเชื่อเลย
โอ้โหสวยสีนี่ถ้ามีต้นหอมผักชีซอยซอยโรยลงไปเนาะนะฮะแล้วก็เหยาะน้ำปลาร้าตามรสชาติ
ไม่ได้ใส่ ไม่
ใส่
ที่ชอบ
ได้ใส่
อีกแล้วเหรอปลาร้าน่ะใส่อีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ใส่เลย
เขาจะเหยาะเหยาะลงไปนิดนิด
โอ้แค่ใกล้ๆก็คันแล้วนะนี่
หื
ไม่ได้ใส่เลยเด้อนั่นน่ะไม่ได้ใส่อะไรเลย
ม
เราไม่ได้ใส่อะไรเลยอ้าวไม่คันไม่คันงั้น
ใส่แต่เกลือ
อ่าลงมา
ใส่แต่เกลืออย่างเดียว
จัดจานจัดจานจัดจานนะฮะ
เออเหมือนทำ นี่อ่ะ
ฮะ
ตอนเรากินอ่าพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยครอบครัวก็ประมาณนี้เนาะ
อืม
ข้าข้าวก็จะมาประมาณนี้อ่า
ครับ
ไปข้าวเหนียว
โกโก้โกโก้
ไปกู้
โก้โก้ โก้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 โอ้โหแบบหนักเลย
เอาออกหมดเลยจะได้ล้างเนาะ
อ่าจะได้ล้างนะฮะ
เพราะว่ามันใครจะกินก็กิน
เนี่ย โอ้
ขนมปังของดี
โอ้ยหิวข้าวได้ปลาได้นี่
ป้ามา
หิวแล้วลูกกิน
เสียดาย
แต่กูกินก่อนได้
ไม่ใช่บ้านในห้องอยู่
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปล้าง
อือหือนะฮะเมื่อกี้ก็เราใส่ถาดยกไปให้ป้าแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็อันนี้คือที่เราจะกินกันเอง <laughs> อ้าวนะฮะ
แต่นะเมียร่มอยู่ครับผมเด้อเด้อ
จับ
นี่นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ ผมจะ ผมจะฟ้องคุณเอาเงินหนึ่งล้าน
ตอนนี้มีแต่หัวล้าน
ถ้ามีความสุขก็เอาเถอะนุ
เอาแล้วไอเดียล่ะครับ
อยู่ในรถค่ะ
บอล ฟ้องกันแล้วหนึ่งล้านแล้วก็มาแบ่งกันคนละครึ่ง
ไม่ทันลำแล้ว
เอามาแบ่งกับเจ้านะ
เออ ดูตัวนี้
นะวันนี้มีรำรู้สึกจะสองรอบนะฮะ
ได้มาล้านหนึ่ง ได้มาล้านหนึ่งก็จะให้พี่จิมห้าแสน
พรุ่งนี้เห็นก็บอกว่ามีรำอีกนะช่วงนี้มีรำทุกวัน
แม่นคอยกับหาแสน
โอเคป่ะพี่จิม
เลยนะ
รู้ตัวนี้
ก็คือว่า
อู้ปลาไทยบ้านมาอีกแล้ว อู
โอ้อันนี้ตำอะไรอ่ะ
้
ตำหมัก
แตงตำแตง
ตำแตงโอ้สีสันน่ารับประทานนะฮะตำแตงตำฮะอือหื
โอ้โหทุกคนต้องร้องอื้อหืออื้อหือ
อ
โอ้หน่อไม้ต้มหน่อไม้ต้ม
กินแม่ลุงจิม
ขออนุญาตทุกคนนะคะถ่ายคลิปนะคะ
ไม่อื้อหือ
ไม่ได้ก็ยังว่า
หัวกระเตะการคอได้เหยนูเหย
เอาทายเหรอครับอาจารย์
เว้ารู้หลาย
หน่อไม้ต้ม
หึเอาบ่
เนาะพี่จิม
เอาแม่
กินได้อยู่เนาะ
พออยากเตะก้านคอแล้วมันไม่หยุดพูดเลย
มันมีอยู่ได้ในหม้อน่ะ
หน่อไม้ต้มใส่ปลาร้า
แมน
ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
ว้าวบาปเพิ่นหลาย
เกลือนี้ทำมาจาก
เกลือก็ทำมาจากเกลือ
บ่ทำมาจาก
อ้าวโทรศัพท์
เม็ดเหงื่อของวัว
หืม
ไม่ได้มันมันเจแล้ว
เม็ดเหงื่อของวัว พี่แอนทำมาจากเม็ดเหงื่อของวัว
โอ้
คือบ่เอาอีกต้มน้ำมัน
หน่อไม้ไร
เป็นไงฮะ อร่อยไหม
ไล่ไฟไป
หน่อไม้
เออนะโอ้แสดงว่ากรอบมากเลยพี่แอน โอ้โห
เจียวก็มีเด้เจียวบองก็มีเด้
เจียวบองใคร
ของพระบิดาน่ะ
กินโลดพระบิดากัน
ไปกินทุกมื้อ
เมื่อวานน่ะเห็นเมื่อเช้าน่ะมาก็เลยเห็นหน่อไม้
อืม
เสียดายเด้
ซื้อไว้เมื่อวานนี่มั้ง
อืม
อืมก็เลยดังไฟ เอาอันนี้ได้ออยไฟนะนุทิ้งใส่ทิ้งใส่เลย
อืมกินเลย
ติดเสยพี่น้อง
อืม
มันแจ๋วเลย
ใส่กรอกว่ะเอาผลมาใส่กรอกเออลูกระบาดกินกับพริกเนาะ
มากินข้าวด้วยกันมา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 กินข้าวน้ำเดียว กินข้าวน้ำเดียว
อันนี้ เห็ดอะไรคะ
เห็ดไข่
เห็ดนี่มีเจ้าของ
เห็ดเห็ดเห็ดไข่
เห็ดไข่
เห็ดใครไม่รู้ เห็ดใครไม่รู้
อ้าว
เห็ดป้าแตนก็ได้เอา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 จะได้ไม่ต้องถามอีกนะฮะ
ไข่ละเนี่ย
เห็ดป้าแตนครับผมนะฮะ
เห็ด
อ่าป้าแตนได้มานะ มีไม่รู้ใครให้มานะย่างมาจากกกอกแล้วนะหนึ่งถุงแล้วป้าลืมไว้ในรถพี่เสือ ป้าก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เอามาอุ่นแล้วก็ตำแจ่วกินด้วยกันเลยนะฮะนี่นะครับ
ไม่ได้ใส่อะไรนะปลาร้าก็ไม่ได้ใส่
ปลาร้าไม่ได้ใส่นะฮะใส่
เฉพาะเมนูใส่ปลาร้าบอก
ก็เสือบอกว่าไม่ให้ใส่ ถ้าใครอยากจะนัวก็ให้ใส่ที่แรก
เวลากินต้องเหยาะนิดนึงนะครับ
เหมือนกันเลย เวลากินเราก็ต้องหยอกนิดนึง
อืม
เขาบอกว่าไม่ให้ใส่เราก็ไม่ใส่เนาะ
คนนี้กินปลาร้ากินน้ำปลาไม่ได้นะฮะก็ต้องมาเหยาะซีอิ๊วขาว
ถ้าใส่ปลาร้ามัน
อืมใช่น้ำก็จะเพิ่มความนัวนะฮะใช่ปลาร้านั่นเองนะฮะ อ่ะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าพี่เสือจะไปแย่งพี่มนากินก่อนที่พี่มนาจะกินหมดก่อนนั่นเองนะฮะ อ่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสื้อพาไปนะฮะ
เอาหมดแล้วโดย